สวัสดีค่ะ ครูบอมจากโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ English at Home นะคะ เป็นเจ้าของโรงเรียนนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นคนที่จัดทำหลักสูตรต่างๆของโรงเรียนรวมถึงแผนการสอนนะคะ การแนะนำคุณครู การฝึกอบรมต่างๆ เพื่อให้คุณครูเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของการเรียนการสอนแบบ Play based learning นะคะ English at Home เป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษนะคะ ที่เปิดมายาวนานกว่า สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ และเราก็ได้ผลิตนักเรียนจำนวนมากมายนะคะ ที่สามารถสอบเข้าโรงเรียนชั้นนำของประเทศไทยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ อี พี ไอ อี พี เอ็ม อี พี หรือโครงการทุนศึกษาต่อต่างประเทศอย่าง เอ เอฟ เอส หรือว่า วาย อี เอส นะคะ อืม แต่นะคะ เราไม่เคยเรียกตัวเองว่าโรงเรียนกวดวิชานะคะ เราเรียกตัวเองมาโดยตลอดว่าเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแนว play based learning แนวการเรียนรู้ที่อาศัยความเข้าใจนะคะ ควบคู่ไปกับการเล่นการสร้างกิจกรรมในห้องเรียนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ